วันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มชุด RUOK นะครับ ไม่รู้เรียกว่าชุดอะไร แต่เราก็จะสุ่มให้เป็น RUOK เขาใส่ มาดูกันครับในงบ 1,800 เพชรจะได้หรือไม่ครับ นี่ชุดนี้อย่างสวยเลยดูดิชุดอย่างสวยเลยแต่หน้าดำเตอะหน้าดำเตอะเอาไป10กล่องชิวๆ11กล่อง เอา10กล่องเดียวอะ ดูดิ250เพชร เปิด เป้งเป้ง ดูได้กี่อะได้17เองโอ้ยโอ้โห สุ่มอีก20กล่องครับไป ไป ได้10ได้10เฮ้ยได้หัว เฮ้ยได้10 77โอเคเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว โคตรเท่เลยได้แล้วเหรอ ไอ THEWIN แม่งตึงเตอร์เลยว่าอีกอันสวยๆเท่ๆครับ เป็นไงโคตรตึงโคตรเท่เลย ใช้ไปแค่700เพชรเอง เป็นไงโคตรตึง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดติดตาม